ผู้รักษาประตูครับสายแว่นนะครับ เอาละครับบอลเริ่มแล้วนะครับเนาะ เชิญครับท่านนายกเนาะ เชิญเชิญเชิญ
กรณี เล่นสนุกสนุกนะครับ
กีฬานี้อย่าไปคิดเรื่องแพ้เรื่องชนะนะครับเอาสนุกเขาว่าอ้าว วี ไอ พี โพตาก ยกมาสวยครับเบอร์สามครับ
ท่านนายกโจนะครับเบอร์
ท่านรองไหมครับ เบอร์สามนี่ท่านรองไหมครับ
ลองวุฒินะครับ มองไม่เห็นนะครับสายตา
รูปร่างเหมือนกัน รูปร่างคล้ายๆกันกับท่านนายกโจ
คิดว่าเป็นนายกโจนะครับนายกโจเบอร์สิบหกนะครับ
นายกโจเบอร์สิบหกครับ
เรามาดู รายชื่อผู้เล่นนะครับ วี ไอ พี โพตากนะครับนำโดยท่านมาโนชนาสุรินทร์นะครับท้องถิ่นอำเภอโพตาก
ครับผม
พันจ่าเอกพิเชษฐ์ไพพยอมนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระพุทธบาทนายวรวุฒิอุปหาสนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านนิสุขนายวิทยวัฒน์รอยเมืองกลางนะครับหัวหน้าสำนักปลัดอบตโพตากนะครับนายจักรวุฒิป้องคำถิงนะครับผอ.กองช่างตำบลโพนทองนะครับนายอภิรักษ์สุริยวงศ์นะครับครูชำนาญการพิเศษองค์โรงเรียนอาโอยาม่าสองนะครับ จ่าจ่าเอกนาวินนะครับพวงประเสริฐนะครับ เจ้าพนักงานป้องกันอบตโพนทองนะครับนาย พิชยากะพิชากรนะครับโพบายนะครับครูโรงเรียนอาโอยาม่าสองนะครับอาจารย์ไพบูลย์ชาวดอนนะครับ ข้าราชการบำนาญนะครับ นายวิวัฒน์คำภูแก้วนะครับพนักงานขับรถ องค์การบริหารส่วนตำบลโพนทองนะครับนายอนุวัฒน์อินรมนะครับครูโรงเรียนบ้านไร่ ตำบลโพนทองนะครับจ่าสิบเอกนิวัฒน์ บุญวาดนะครับนปคสองห้านะครับจ่าสิบเอก ปิยพงษ์งามกระโทกนะครับนปคสองห้า พันจ่าเอกอภิวัฒน์อภินันท์นะครับชัยเสนนปคสองห้านะครับจ่าสิบเอกพงศิริว่องไวนะครับนปคสองห้าจ่าสิบพันจ่าเอกนะครับ อุดมศักดิ์ ยถาคามนะครับนปคสองห้า จ่าสิบเอกนะครับปริวัติเตนากุลนะครับนปคนปคสองห้านะครับนายจิรวุฒิวันวาศรีนะครับจากอบตโพนทองนะครับ
นี่คือรายชื่อของ วี ไอ พี โพตากนะครับท่านนายก
ครับและขาดไม่ได้ครับท่านปลัด อำเภอเมืองนะครับปลัดสมบูรณ์เดชา
เดชาผู้รักษาประตูนะครับ
ตามด้วยกีฬาอำเภอโพตากครับศักดิ์ชัยชมชัยรัตน์นะครับนี่คือรายชื่อผู้เล่นของ วี ไอ พี โพตากนะครับ
ครับ วี ไอ พี โพตากนี่ก็ได้ สองสามจังหวะที่ได้กดดันครับโดยการวางบอลของท่านนายกโจสองครั้งนะครับก็ได้ลุ้นทีเดียวนะครับ ครับผมครับ ก็ ทีมชาติอาวุโสนี่ก็ต่ออายุเหมือนเดิมนะครับท่านนายกก็อายุจะมากกว่านะครับส่วนมากก็จะสามห้าสิบกว่าๆนะครับเนาะ
ครับ อันนี้อดีตทีมชาตินะครับเป็น วี ไอ พี นะครับทักษะบอลนะครับเพื่อให้ลูกให้หลานชาวอำเภอโพตากนะครับโดยเฉพาะด่านที่สุขได้ชมนะครับว่าทักษะบอลของ นักเตะทีมชาติเป็นยังไงบ้างนะครับเราได้ดูกันวันนี้นะครับ
เอาละครับ วี ไอ พี โพตากได้อยู่ขึ้นทางด้านซ้ายหาตัวเชื่อม นี่นะครับค่อนข้างถ้อยทีถ้อยอาศัยครับโอ้ลูกนี้ฟาวจริงครับ ใช้แท็กติกแตะนิดเดียวนะครับท่านมาโนดนี่เอาฟาวเลยทีเดียวนะครับ
นะครับอันนี้ได้ความเก๋านะครับแต่แรงไม่มีนะครับ
<laughs> จังหวะฟาว action ประมาณนั้นนะครับ คอร์ดไปลูกนี้ ยังสกัดได้ครับ ทีมชาติอาวุโสได้แล้วเคาะมาที่ยี่สิบสามหาตัวแม่นหาตัวเชื่อม
อ๋อ ลูกบอลอยู่ที่นายกบองนะครับ บองนี้ไม่ใช่พม่านะครับบองบองไหนนี่ครับเบอร์ห้าสิบเจ็ดนะครับ
ยกมา ตัดได้ครับ ท่านรองวุฒิ โอ้ไปแล้วครับ โอ้นี่ ไม่ถึงครับนายกโจรออยู่ทางด้านขวา ทีมชาติอาวุโส โอ้มีเสียงนกหวีดแล้วครับ
วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากนายแพทย์สันนะครับว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหาร บริหารส่วนตำบล <laughs> เทศบาลโพนพิสัยนะครับ เป็นกัปตันทีมนะครับตอนนี้ท่านกำลังจะได้ลูกตั้งเตะนะครับ แพทย์สันกำลังจะ
ประมาณเท้าซ้ายไหมครับเนี่ยลูกนี้ ท่านนายแพทย์สันนะ
นะครับเป็นนายกเทศมนตรีที่ชอบฟุตบอลที่สุดนะครับโอ้โห
ซ้าย
เตะแล้ว
สามสิบห้าหลาแล้วครับนี่เล่น
สุดยอด นี่แหละครับ
บอสมบูรณ์เล่นเจ้านายเก่าผมแล้วครับที่ลูกนี้ มันไปที่สามเหลี่ยมนะครับลูกนี้นี่โอ
ท่านนายกเทศมนตรี
้
เมืองโพนพิสัยนะครับท่านนายแพทย์สันนะครับ
โอ้วางเท้ายิงได้ดีมากเลยครับเนี่ย เอาซ้ายนะครับบอลมุดเข้าเลยครับสามเหลี่ยม
สุดยอดเลยครับดูภาพสรุป
ต้องให้ครับต้องให้เลยลูกนี้นี่ โอ้ช่วงคู่ที่แล้วก็ ซ้ายเหมือนกันครับมุมเดียวนี้เลย เอาสกอร์รวมกันเลยใช่ไหมครับอ๋อสกอร์เป็น สามสอง นะครับรวมกันทั้งสองทีมเลยนะครับ
อ๋อสกอร์รวมกันนะครับ
เอาละครับ ทีมชาติอาวุโสนำไปแล้วครับสามประตูต่อสองนะครับ สกอร์รวมนะครับทั้งสองคู่ นะครับ เอาผู้บรรยายก็เพิ่งทราบเนาะ <laughs> เอาละครับโอ้ยิงสวยครับเมื่อกี้นี้
เล่น สีส้มก็คือทีมชาติไทยอาวุโสนะครับ บอลอยู่ที่
นายกโจโอ้ไม่ถึงครับ
นายกโจ
เอาละครับโอ้ลูกฟรีคิกลูกนี้นี่ติดตาเลยนะครับเนี่ย
ต้องดูภาพสโลว์ครับ
ถ้าใครมีวิดีโอได้ถ่ายเก็บไว้นี่ ให้ นายแพทย์สันได้ชมอีกครั้งหนึ่งนี่ครับเมื่อกี้นี่เนี่ย
ปอ
ยิงสุดยอดจริงครับ
ปอสมบูรณ์ได้แต่มองครับ
โอ้มีอยู่ครับมีอยู่นี่กล้องก็จับได้อยู่นะครับเนี่ย
เอาครับ อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดโรงเรียนนะครับ เพราะว่าที่เรามีกล้องถ่ายทอดสดอยู่ครับ
วี ไอ พี โพตากโอ้
สุดยอดนะครับ
โอ้ ลูกกี้นี่สวยครับ ขึ้นมาใหม่ครับทีมชาติอาวุโส ก็ยังจับจังหวะของฟุตบอลอยู่นะครับในช่วงห้านาทีสิบนาทีนี่ก็สนามค่อนข้างที่แข็งนายกโจโอ้จับลั่นไปนิดเดียวครับ ทีมชาติอาวุโส หาตัวเชื่อมครับนี่แหละครับเคาะมาเลยนะครับเคาะมาที่หน้า
ออก
เอาละครับ
ออกหลังนะครับ
โอ้
ลูกนี้นะครับ
กด กดดันได้ครับ วี ไอ พี โพตาก
นะครับเห็นสนามแข็งๆอย่างนี้นะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เตะแล้วบอกทททมาสร้างให้ใหม่หน่อยครับ
ให้มันนุ่มใช่ไหมท่านนายก
จะเป็น จะเป็นอานิสงส์อันสูงสุดนะครับ กับลูกหลาน
นายกโจโอ้ เอาละครับ ทีมชาติอาวุโส ลำเลียงขึ้นมาใหม่ครับขึ้นมาทางด้านซ้าย โอ้ อ่านได้ครับผู้เล่นของ วี ไอ พี โพตากอ้าวบังได้ครับโอ้ลูกนี้ต้อง
เอาลูกนี้
ต้องยอมทำฟาวล์เลยนะครับลูกนี้นี่
ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าการเข้าบอลนะครับ
ครับถือว่าเป็นฟาวล์ action นะครับเอามือโอบ ลูกนี้นี่ เอาละครับมุมเดิมครับท่านนายแพทย์สันโอ้ย โอ้
เรียบร้อยโอ้โห
ต้องดูครับกรรมการให้ไหมครับ กรรมการเช็ค วี เอ อาร์ ไหมครับลูกนี้
ได้ไหมครับได้ไหมได้นะครับ
ได้นะครับได้เช็ค วี เอ อาร์ แล้วลูกนี้ไม่มีล้ำหน้านะครับ
ดูภาพสโลว์ครับโอ้เป็นการจบ้
โอ นะครับลูก set piece ทั้งสองลูกเลยท่านนายกลูกตั้งเตะ โอ้นะครับอันตรายมากครับลูกตั้งเตะของนายแพทย์สันนี่ครับ
ไม่ธรรมดานะครับ
เท้าซ้าย
เพราะว่าส่องทีไรเป็นผลทุกทีนะครับ
เขาบอกว่านักฟุตบอลเท้าซ้ายนี่นักฟุตบอลพรสวรรค์นะครับเนี่ยเท้าซ้ายเนี่ย
ครับ หายากนะครับที่ซ้ายธรรมชาติที่เตะได้
ครับ
สุดยอดนะครับ
คมนะครับออกจากเท้าเนี่ยสองสองลูกเอาละครับ เอาใหม่ครับ วี ไอ พี โพตาก ก็ถือว่าเป็นสี่ประตูต่อสองนะครับสกอร์รวม
ไม่ทันนะครับ <laughs> การเปิดให้หัวหน้ามาโนดครับลองวนปรากฏว่านะครับมันไกลเกินนะครับวิ่งไม่ทัน
ยังไม่ได้กดดันทีมชาติอาวุโสเลยนะครับ ทีม วี ไอ พี โพตากเนี่ย ก็รวมก็สี่ประตูต่อสองครับคู่นี้ก็เป็น สองศูนย์ อยู่นะครับ คู่แรกเสมอ สองสอง ครับ เอาละครับทีมชาติอาวุโสบาง ยังได้อยู่ครับ เชื่อมเข้ามาที่ยี่สิบห้าครับ นายกโจออกมาทางด้านซ้ายโอ้ เร่งจังหวะไปนิดนึงครับ มาอีกแล้วครับทีมชาติอาวุโส กระดก action นี้เอาลงสวยครับโอ้ลูกเอาลงนี่ อ่ารัฐมโนดยังสู้อยู่ครับ โอ้ ข้อเข่าคงจะไม่ไหวนะครับหัวหน้ามาโนดเนี่ย ไปยังได้อยู่ครับ ไปแล้วครับทีมชาติอาวุโสได้ที่สิบเอ็ดครับหาตัวยิง โอ้พลิกเลยนะครับ ขึ้นมาใหม่ครับ วี ไอ พี กดอักให้ท่านนายกโจครับออกบอลได้ เงียบนะครับท่านนายกโจนี่ให้สวยอยู่ไปแล้วครับไปแล้วยี่สิบสี่ โอ้ อ้าวโอ้ลูกนี้ตัวเติมไม่มีครับ
ดูแดนหลังของ
นี่แหละครับมองนิดเดียวนะครับ
ทีมชาติอาวุโสครับเหนียวแน่นนะครับยังแน่นอยู่นะครับ
ไลน์แมนบอกว่าบอลออกไปแล้วครับเป็นบอลของ วี ไอ พี โพตากครับ
สำหรับพรุ่งนี้นะครับนักกีฬาแต่ละหมู่บ้านนะครับเราแข่งขันกันปกติตั้งแต่เช้านะครับขอให้ทุกท่านทุกทีมนะครับท่านสมาชิกอบตนะครับได้ เตรียมทีมนะครับเข้ามาแข่งขันตั้งแต่เช้านะครับเพื่อกระชับเวลาเราจะได้เสร็จ ตั้งแต่หัววันนะครับ วันนี้เราหยุดการแข่งขันตั้งแต่เฉพาะฟุตบอลนะครับตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกานะครับเพื่อดูชม ฟุตบอลคู่ วี ไอ พี นะครับ ทั้งหนองคายยูไนเต็ดยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ ทีมชาติไทยอาวุโสนะครับ แล้วก็ทีม
งาน
วี ไอ พี โพตากนะครับ
ครับผมงานของทีมชาติอาวุโสนี่ค่อนข้างเบาครับคู่นี้นี่ แต่พยายามอยู่ครับ วี ไอ พี โพตาก เคาะมาใหม่ ที่เซนเตอร์แบ็กครับ ยี่สิบห้ามองยกโอ้ไม่ขึ้นครับ ยังได้อยู่ครับ วี ไอ พี โพตากอ้าวโดนไล่กดดันมาแล้วครับ ทีมชาติอาวุโส วี ไอ พี โพตากได้อยู่ครับหาตัวเชื่อมยกมา โอ้ไม่มีตัววิ่งครับ action นี้เป็นบอลของทีมชาติอาวุโสครับ เอาละครับยัง ได้อยู่ครับทีมชาติ อาวุโสเอาอ่านได้แล้วครับ มองมาทางด้านขวา ครับมีตัวเล่นแล้วครับเนี่ยเห็นไหม ยังได้อยู่ครับ เอาละครับ ลองวุฒเข้าไปที่นายกโจคืนมาที่เบอร์หนึ่ง
นักกีฬา หมู่เก้ากับหมู่ห้านะครับนักกีฬาวอลเลย์บอลชายนะครับหมู่เก้ากับหมู่ห้า ลงสนามนะครับวอลเลย์บอลชาย หมู่เก้ากับหมู่ห้าเมื่อบ้านหรือยังนอ
เอาละครับ เบอร์หนึ่งครับของ วี ไอ พี โพตากสกัดได้ทีมชาติอาวุโสเบอร์สี่สิบสามนะครับ โอ้ค่อนข้างที่จะ สกอร์ห่างไปนิดนึงก็เล่นง่ายแล้วครับ action นี้ไม่ทันแล้วครับเป็นบอลของทีมชาติอาวุโส นะครับกดดันต่อครับ
นายกมองว่าโอ้สูสีเนี่ยเตะกับซุ่มเนี่ยว่าซั่น วอลเลย์บอลเขา
<laughs> โอ้ให้สั้นไปนิดเดียวครับ ระวังครับ ดูเองครับเป็นบอลของ วี ไอ พี โพตาก
เสื้อลายธงชาติเนี่ยบอลไม่ซ้อมนะครับ
<laughs> ยอมรับเลยใช่ไหมท่านนายก นายกโจ
เพิ่งเจอกันวันเพิ่งรวม
ให้สวย action นี้
ยิงครับลูกนี้โอ้
แตะ เอาได้อยู่ครับยี่สิบสามซ้ายโอ้
เรียบร้อย
เอาแล้วครับ
ครูบอลยิงไป้แล้วนะครับลูกส้มหล่นนะครับ
โอ ท่านนายกโจได้ assist ไปลูกนี้
นะครับอันนี้เป็นเครดิตของนายกโจนะครับ
โอ้หาจังหวะยิงได้ดีครับ ลูกจ่ายนะครับ จ่ายมาแล้วก็เบอร์ยี่สิบสามของ วี ไอ พี โพตากครับ ไล่มาแล้วครับ ไล่ขึ้นมาเป็นสามประตูต่อสี่นะครับสกอร์รวมนะครับทั้งสองคู่
นะครับ พุงจะเยอะพุงจะแตกนะครับรองวุฒิบอกว่าเปลี่ยนตัวนะครับหายใจไม่ทันแล้วหอบขึ้นแล้ว
เอาละครับได้มาสกอร์หนึ่ง
ผมอยากเห็นโค้ชเม้งลงเตะนะครับโค้ชเม้งเนี่ย
คนคนเมงของ Unity ใช่ไหมครับ
ยูนิตี้ เอ่อ แท็กติกสูงนะครับ
เขาบอกว่าเหมือนมูรินโญ่เหมือนเพชรเนี่ย เตะเองไม่เป็นครับต้องใช้มันสมองอย่างเดียว
ใช่ครับ
<laughs> เอาละครับยังได้อยู่ครับทีมชาติอาวุโส โดนไปหนึ่งเม็ดเหมือนกันนะครับ
อยู่ที่บอลอยู่ที่แพทย์สันส่งไปด้านซ้าย เบอร์ยี่สิบสามบอลทีมชาติอาวุโสครับ ผมเปิด ปรากฏว่า
ก็สมบูรณ์
เบอร์หกพี่เม้งบังกล้องนะครับมองไม่เห็นเลยครับ
โดนสองเม็ดนี่มีแต่เม็ดยากๆครับพอสมบูรณ์ต้องให้เลยนะครับลูกยิงของนายแพทย์สันนะครับ สวัสดีครับ
นายกสลาวุธมาแล้วครับ นายกอบตหนองนางนะครับท่าน มาถึง
ท่านก็เป็นนักฟุตบอลที่ฝีเท้าไม่ธรรมดาเนาะท่านนายกเนาะ
ใช่ครับ
เคยเห็นท่านเล่นนี่โอ้ กีฬาพญานาคของเรานี่ท่านเล่นลุยมาตลอดนะครับ อ้าว
วรจิตองค์กรครับเบอร์
มาครับ สกอร์แล้วก็ยังสี่ประตูต่อสามอยู่นะครับทั้งสองคู่นะครับทีมชาติอาวุโสนำอยู่หนึ่งลูกนะครับ ทีมชาติอาวุโสโอ้จิ้มออกไปครับ ไลน์แมนบอกว่าโดนผู้เล่นของ วี ไอ พี โพตาครับทีมชาติอาวุโสเป็น ได้ทุ่มครับ ทุ่มไปโอ้โหครับได้อยู่ครับทีมชาติอาวุโส มองหา ให้ ยิงโอ้ไม่โดนครับโอ้โห action นี้
ลูกนี้ ครูปอสกัดมาอยู่ที่ กวางกวาง มาครูบอลครับ
โอ้ลูกนี้นี่วางเท้าไม่โดนครับ
บอลอยู่ที่กวาง กวางกวางเปิดมา อยู่ที่เบอร์ยี่สิบสี่นะครับโอ้หลอกลูกนี้สี่สิบสี่ครับ
สี่สิบสี่ ท่านนายกโจ้ ตัดได้ให้ไป หาตัวเชื่อมเขาเข้ามาด้านกลาง เข้าซ้ายแล้วครับเข้าซ้ายแล้วยิงขวาโอ้โห ก็ถือว่าหาโอกาสจบได้ดีครับท่านนายกลูกนี้
สุดยอดครับถือว่าจบได้สวยครับได้ยิงครับ วอลเลย์บอลหญิงนะครับ คู่ที่ห้านะครับ หมู่เก้ากับหมู่หกนะครับไปเก้าโมงครึ่งพรุ่งนี้นะครับแล้วก็วอลเลย์บอลวอลเลย์บอลชาย มาสนามแล้วนะครับหมู่เก้ากับหมู่ หมู่ห้านะครับ ต้องขอบคุณผู้ควบคุมทีมนะครับท่านสบต อุบลรักษาภักดีนะครับหมู่ห้าแล้วก็ท่านผู้ใหญ่จิตวัฒน์อินดานะครับที่ดูแลนักกีฬาของหมู่บ้านของท่านนะครับท่านหมู่เก้านะครับผู้ใหญ่จารุวรรณเอเกศรนะครับและท่านประเสริฐสังฆพันธ์นะครับท่านสมาชิกท่านเข็มเด็ก ขอท่านเข็มพร เด็กแดงนะครับท่านสมาชิก สภาอบตด่านที่สุดนะครับ ยังดูแล เจ้าหน้าที่เป็นดูแลนักเตะนักกีฬาของตัวเองอยู่นะครับ
เอาละครับยัง อยู่สกอร์ที่สี่ประตูต่อสามอยู่นะครับ ไปแล้วครับ หลุดไปแล้วครับ วี ไอ พี โพตากจะตีเสมอได้ไหมอ่านได้ครับลูกนี้ผู้รักษาประตูครับโอ้ต้องขอโทษขอโพยกันแล้วครับลูกนี้นี่ โอ้ เสี่ยงเหมือนกันครับผู้รักษาประตูนี่ สกัดด้วยเท้าออกไปครับยังเป็นลูกเตะมุมครับ ของ วี ไอ พี โพตาก จะตีเสมอได้ไหมครับคู่นี้ยัง สกอร์อยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับโยนมาสวยครับ action นี้โอ้ไม่ถึงแล้วครับเอาละครับ ทีมชาติอาวุโส ให้มาที่ กลางโอ้จับเล่นไม่ได้ครับ action นี้ อ่ะครับหลุดไปแล้วโอ้โห วี ไอ พี โพตากก็ ยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาได้ดีนะครับท่านนายก วี ไอ พี โพตาก ก็มีจังหวะเข้าทำครับโดยการจ่ายของท่านนายกนี่แหละครับให้ไปที่หัวหน้าไก่
เริ่มเริ่ม
ให้มาสวยยี่สิบสี่เบิ้ล มีตัววิ่งครับ
เริ่มชินกับสนามครับโอ้โหไม่ทันเลยครับ
โอ้ยไม่มีพื้นที่มันหมดพอดีครับ โอ้เริ่มเริ่มจับทางกันได้แล้วครับ สามสี่ ตัวผู้เล่นของ วี ไอ พี โพตากเนี่ย
พี่เม้งลงสนามแล้วใช่ไหมครับ
หมดเวลาครับเอาละครั้บคู่แรกนะครับขอเสียงตบมือทั้งสองทีมด้วยนะครับ
โอ เชิญ
คู่นี้ก็
เป็นหนองคายยูไนเต็ดต่อนะครับเป็นเคาน์เตอร์
ครับผม